ยินดีต้อนรับสู่รายการสายมูต้องมาค่ะ พบกับอาจารย์ก้อยนะคะ อาจารย์ดรสุปัญญาดา ตอนนี้เราอยู่ที่วัดปราสาททองที่ตำบลบางกลางอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนี่เองนะคะสำหรับวัดนี้นะคะ เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยา สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการมูใน 4 จุดสำคัญค่ะ มีที่แรกก็คือพระประธานหลวงพ่อใหญ่ในพระอุโบสถ 2 ก็คือต้องไปไหว้อดีตท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อสดนะคะ ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ดัง 3 ก็คือขออะไรเด็ดๆจากเจ้าแม่ตะเคียน แล้ว 4 การไปไหว้อนุสาวรีย์ของพระเจ้าปราสาททอง และพระสนมแม่นางอุสา 4 สิ่งนี้มาวัดนี้ห้ามพลาดค่ะ จุดแรกเวลาที่เรามาวัดปราสาท เราก็ต้องมานี่เลยค่ะ เยือนพระอุโบสถ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัดปราสาท แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะสมัยอยุธยาที่เดียวในนนทบุรีด้วยนะคะ ก็คือเป็นพระอุโบสถแบบมหาอุฐานนะคะ จะเป็นคล้ายๆท้องเรือนะคะ มีหน้าต่างไว้ที่เบื้องหลังองค์พระประธานเท่านั้น เพราะว่าเวลาแสงส่องมาเนี่ยนะคะ จะมีประกาย มีทั้งความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความเข้มขลังนะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเรา หลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆของวัดนี้นะคะ ชาวบ้านจะเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่หรือหลวงพ่อปราสาททอง จะสังเกตว่าพระพักตร์ท่านน่ะจะยิ้มนะคะ แล้วอยู่ในปรางสมาธิก็จะมาขอพรหลักๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องความเป็นสิริมงคล อยู่เย็นเป็นสุขปลดทุกข์ปลดโศกนะคะ รวมทั้งการขอเรื่องอื่นๆพูดง่ายๆว่าขอได้ครอบจักรวาล อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ในการมาขอพรหลวงพ่อใหญ่ นอกจากไหว้ปกติแล้วนะคะ ก็สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องนะคะกับร้ายกายดี รวมทั้งเรื่องเสริมสร้างบารมีนะคะ เข้ามาสวดแล้วก็ขอพร อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับสายมูของการขอพรเพิ่มเติมของที่นี่ค่ะ จุดที่ 2 ที่ต้องมามูวิหารบุรพาจารย์ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานอดีตท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อสนธรรมสโล ท่านมีพุทธคุณในเรื่องเกี่ยวกับอยู่ยงคงกระพันหรือเรียกว่าไสยศาสตร์สายเหนียว เครื่องรางของขลังท่านปลุกเสกไว้ไม่ว่าจะเป็นกระสุนคดหรือตะกรุดที่คนนิยมบูชาในเรื่องการป้องกันภัยเราอย่าพลาดนะคะ มาสักการะบูชาท่านได้นะคะ เมื่อเรามาวัดปราสาททองแล้วจะพลาดไม่ได้สำหรับสายมูนะคะ ก็คือการมาสักการะเจ้าแม่ตะเคียนทอง ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มาก เท่าที่อาจารย์ทราบประวัติเนี่ยก็คือว่าเมื่อปี 2550 มีชาวบ้านค้นพบว่ามีต้นตะเคียนขนาดใหญ่มากฝังอยู่ใต้ดินนะคะ ก็เลยขุดมาแล้วก็เชิญท่านมาไว้ที่วัดนี้ นอกจากเรื่องเลขเด็ดๆนะคะ ที่ท่านจะให้โชคให้ลาภแล้วนะคะ ยังมีสาวๆนะคะ มาขอพรเรื่องคู่เรื่องความรัก ส่วนจะขอพรสำเร็จได้ยังไงก็นี่เลยค่ะ ใครอยากขอพรเจ้าแม่ให้สำเร็จนิยมมาแก้บนกันไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถวายชุดไทยนะคะ ที่ถวายกันบ่อยแน่นอนน้ำแดง ผลไม้ 5 อย่าง ขนมไทย 5 อย่างรวมทั้งผ้าสีต่างๆนะส่วนมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของชาวบ้านแถวนี้เลยนะคะ บอกว่าใครเนี่ยที่เป็นคนดีมีดวงสมพงษ์กับเจ้าแม่ตะเคียนให้เดินวนรอบๆ แล้วพยายามมองเลขจากต้นตะเคียนของท่านจะเห็นตัวเลขลอยออกมาเลยนะคะ สายมูถ้าอยากมาขอพรจากท่านเราอย่าพลาดนะคะ มาสักการะบูชาท่านได้ เมื่อเรามาถึงวัดปราสาททองจุดหนึ่งที่สายมูต้องห้ามพลาดเลย การมาสักการะอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ท่านเป็นที่มาของชื่อวัดนี้เลย อดีตเนี่ยท่านเป็นพระมหากษัตริย์ของสมัยอยุธยาตอนกลางค่ะ ส่วนความเชื่อที่เรามาไหว้สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ท่านโดดเด่นในพุทธคุณด้านการขอโชคลาภหน้าที่การงานก้าวหน้า โดยเฉพาะข้าราชการเวลาเราไปไหว้อนุสาวรีย์ของกษัตริย์องค์ไหนก็ตาม ให้ขอเรื่องการรับใช้เป็นข้าแผ่นดิน ความเจริญก้าวหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงที่นี่แล้วเราต้องห้ามพลาดมาสักการะท่านนะคะ
จะบอกว่าถ้ามาตรงเนี้ยนึกว่าได้มาจังหวัดอยุธยาเหมือนกัน เพราะมันมีของสมัยเก่า
ค่ะ
โดยที่เรามองเห็นเนี่ยโบสถ์ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนโบสถ์ที่อื่นนะคะ อันเนี้ยมันบอกว่าต้องบอกเป็นอัตลักษณ์ของตำบลบางกลางหรือจังหวัดนนท์โดยแท้เลย
โอ้นี่นะคะเขาเรียกคล้องเลิกคล้องชัยค่ะ แต่ตอนนี้สาวๆ สวยๆ อย่างเรานะคะ อยากขอคล้องใจกับใครสักคนค่ะ มาที่เดียวมูได้ถึง 4 อย่างขอได้ทุกเรื่อง ซึ่งวัดปราสาทเนี้ยนะคะ ก็อยู่แค่ใกล้ๆเรานี่เองนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ ถ้าเราเข้ามาจากทางเส้นราชพฤกษ์นะคะ ก็ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นของดีๆ อย่างนี้ในเมืองนนทบุรีนะคะ เราก็พลาดไม่ได้ ยังไงพบกัน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ